สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเด่นล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชน4สูตรใหม่นะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเด่นล่างแบบคู่คี่นะคะเทียบชน4สูตรนะคะแอดยกมานะคะเป็น4สูตรใหม่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสูตรที่1นะคะสถิตินะคะ36งวดเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ42นะคะเด่นที่246นะคะผลรางวัลออกมาที่42นะคะเข้ามา2ตัวนะคะ42งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่913นะคะผลรางวัลออกมาที่09นะคะเข้ามานะคะที่9สูตรเราจะใช้ร้อยบน10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 5ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ0บวก0เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก5นะคะเท่ากับ2นะคะตัวแรก2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2นะคะเท่ากับ6นะคะเราจะได้เด่นล่างนะคะแบบคู่คี่ในสูตรที่1นะคะเป็นเลขคู่นะคะ2 4 6เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่2นะคะสูตรที่2สถิตินะคะ35งวดเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก83นะคะเด่นที่713นะคะเข้ามาที่3งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่046นะคะผลรางวัลออกมาที่09นะคะเข้ามานะคะที่0สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่น2ครั้งหน่วยบน7ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2 0บวก1เท่ากับ1 1บวก7เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก5 เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก2นะคะเท่ากับ2นะคะ2บวก2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก2นะคะเท่ากับ8นะคะเราจะได้นะคะเด่นล่างแบบคู่คี่นะคะในสูตรที่2นะคะเป็นเลขคู่นะคะ268เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่3นะคะสูตรที่3นะคะสถิตินะคะ34งวดเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก75นะคะเด่นที่157นะคะเข้ามา2ตัวนะคะ57นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่591นะคะผลรางวัลออกมาที่09นะคะเข้ามาที่9สูตรเราจะใช้นะคะร้อยบน10บน2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2 6ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 5ครั้งและบวกค่าที่3 0บวก2เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก3นะคะเท่ากับ2นะคะตัวแรกนะคะ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก2นะคะเท่ากับ8นะคะเราจะได้นะคะเด่นล่างแบบคู่คี่นะคะในสูตรที่3นะคะเป็นเลขคู่นะคะ2 6 8เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่4นะคะสูตรที่4สถิตินะคะยาวกว่าเพื่อนนะคะ39งวดนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก61นะคะเด่น571นะคะเข้ามาที่1งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่01915นะคะผลรางวัลออกมาที่09นะคะเข้ามานะคะที่9สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน2ครั้งร้อยบน หน่วยบน5ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3 2บวก0เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก3นะคะเท่ากับ9นะคะตัวแรก9นะคะ9บวก2เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5นะคะเราจะได้นะคะเด่นล่างนะคะแบบคู่คี่ในสูตรที่4นะคะเป็นเลขคี่นะคะ915 ครบแล้วนะคะทั้ง4สูตรนะคะแอดยกมานะคะเป็น4สูตรใหม่นะคะแอดยกตัวอย่างนะคะในการเทียบชนมาให้นะคะ4งวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออก85นะคะในงวดนี้นะคะเขาชนกันนะคะที่เลขคี่นะคะชนที่5ตัวเดียวนะคะส่วนตัวที่ไม่ชนนะคะก็คือเลขคู่นะคะ682นะคะเราก็จะนำ5นะคะมาจับกับ682นะคะ56 58 52จะได้ทั้งหมดนะคะ3คู่ชุดไปกลับนะคะผลรางวัลออกมาที่85นะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุด85เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมานะคะ ชนกันนะคะที่5กับ9นะคะส่วนสูตรที่ไม่ชนนะคะเป็นเลขคู่นะคะ824เราจะนำ59นะคะมาจับกับ824นะคะ ผลรางวัลออกมาที่89นะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุด89งวดต่อมานะคะในงวดนี้เนี่ยชนกันที่6ตัวเดียวนะคะเราจะได้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะผลรางวัลออกมาที่61นะคะก็เข้ามานะคะที่6เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เลขคี่นะคะชนกันที่91นะคะส่วนสูตรที่ไม่ชนคือเลขคู่นะคะ046เรานำ91นะคะมาจับกับ046นะคะผลรางวัลออกมานะคะที่09นะคะก็เข้ามานะคะที่09เสร็จแล้วนะคะงวดนี้นะคะเรามาดูตัวชนกันนะคะสูตรที่1นะคะ246สูตรที่2 268สูตรที่3 268นะคะแล้วก็สูตรที่4นะคะ915ตัวชนจะเป็นที่เลขคู่นะคะตัวชนตัวแรกนะคะก็คือ2ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ6นะคะเราได้นะคะ ชนคู่ในงวดนี้นะคะก็คือ2นะคะแล้วก็6นะคะส่วนเลขคี่นะคะคือสูตรที่ไม่ชนนะคะ9นะคะ1 5นะคะในงวดนี้นะคะ แอดให้เพื่อนๆนะคะยึดไปนะคะที่เลขคู่ไว้ก่อนนะคะก็คือ2กับ6นะคะ2กับ6นะคะจะเป็นตัวที่เด่นในงวดนี้นะคะ เพราะว่าเราเลือกนะคะสูตรที่ชนกันนะคะหลายสูตรมากกว่านะคะเป็นตัวเด่นนะคะ เด่นที่2นะคะแล้วก็6นะคะเสร็จแล้วเราจะนำนะคะ2กับ6นะคะไปจับกับ เลขคี่นะคะ29นะคะแอดขอจับอย่างนี้นะคะ21 25 96 16แล้วก็56ส่วนชุดนะคะที่แอดคิดว่านะคะ ในงวดนี้เนี่ยแอดมองว่านะคะมีโอกาสที่จะมานะคะที่คู่ๆนะคะได้นะคะฉะนั้นคู่ชุดนะคะที่ แอดเลือกนะคะที่จะให้เพื่อนๆเสี่ยงนะคะก็คือ2662นะคะส่วนอีกคู่ชุดหนึ่งนะคะที่แอดมองว่านะคะน่าจะมาได้นะคะก็คือตัวที่ติดเลข2ในงวดนี้นะคะอันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวนะคะในงวดนี้เนี่ยชอบที่2นะคะ ถ้า2มานะคะก็คิดว่า2662นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มองว่าน่าจะมาได้นะคะก็คือ2002นะคะแต่ว่าแอดจะยังไม่ได้เขียนในนี้ให้นะคะก็แค่จับนะคะตัวที่ชนให้เฉยๆนะคะ2662นะคะเผื่อเข้ามานะคะแต่ถ้าในกรณีที่มานะคะแบบคู่คี่นะคะคี่คู่นะคะก็จะมีคู่ชุด921252นะคะ961656นะคะ6คู่ชุดไปกลับนะคะเพื่อนๆนะคะชอบ2ตัวล่างตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ